เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพอกับบักลาวัดศิวดลคนเก่าคนโก คนหักต่ออแต่เหมือนเดิมนะครับ อ่าหลายคนสีงงนะครับ ว่าศิวดลสิไปใส่หรืออะไรยังไงครับ ตอนนี้นะครับ วัดกำลังสิกลับบ้านครับ ก็คือว่าเมื่อคืน เมื่อคืนมีรถดูรถสองทุ่มครึ่งแม่นบ่ครับ วัดกลับไปประมาณสองทุ่ม แต่ว่ารถมันออกจากแต่ทุ่มสี่สิบห้าเพราะว่าคนกลับบ้านหลาย วัดก็เลยตกรถ นะครับ ก็เลยได้กลับบ้านมื้อนี้นะครับ เอ่อกลับมื้อนี้ก็คือว่า สิไปทันบ่ก็ยังว่าลุ้น ลุ้นอยู่คือกันนะครับ เพราะว่า อ่าเรา ไปขึ้นรถอยู่บริษัทลุงประเสริฐครับลุงประเสริฐวัดเพิ่งเช็ครอบนะครับ มันมีเช้าก็คือมี แปดเก้าโมงนี่แหละแล้วก็มีรอบ อ่าสิบสามนาฬิกาก็คือบ่ายโมงนะครับ คือตอนนี้ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้ประมาณเที่ยงยี่สิบแล้วครับ ก็สินั่งรถไฟฟ้าไปนะพี่น้องเนาะ สิท่านบอเอาคิดว่า นะครับ จะพยายามไป ให้เร็วให้ท่านที่สุดถ้าว่าท่าน ถ้าตกรถที่บขสอีกจะได้พี่น้องมาหับเลยเด้อ นะครับ Merry Christmas นะครับทุกคน สวัสดีวัน คริสต์มาสนะครับ ถ้าไปแท็กซี่คือว่าท่านแน่นอนนะครับ ต้องไปรถไฟฟ้าอย่างเดียว เอาละครับพี่น้องตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เราถึงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วนะครับ เต้นเต้นพี่น้อง รถเราเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่า เราจะไปลงที่สถานีกำแพงเพชรนะครับ อ๋อชิด อ่าไปลงกำแพงเพชร มันต้องต่อรถไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปถามเขาก่อน แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ เอ่อ จะ
สวัสดีค่ะ
จะไปหมอชิดนะครับกำแพงเพชรเนี่ยใกล้สุดใช่ไหมครับ มันมันลงสถานีกำแพงเพชรได้ไหมมีไหม
หมอชิดนะคะ ไปกำแพงเพชร ไปกำแพงเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลงใต้เด็ดลงอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เอ็ม อาร์ ที อะค่ะ
อ๋อเอาถ้างั้นไปไปไอ้นี่ก็ได้ไปหมอชิดก็ได้
อ่าค่ะ เดินทางฟรีค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เดินทางฟรีพี่น้อง ครับ วัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับ จะทันไหมเอ่ย เราไปหมอชิดเราต้องไปต่อแท็กซี่อีกได้พี่น้อง สิขึ้นท่านบ่เอา นะครับ ทุลักทุเลแบบครับเราต้องใช้เวลาให้คุ้มนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งแบบ ความเร่งรีบนะครับ อืม อันนี้ นะครับ ไปใส่มาใส่อย่าลืมใส่แมสด้วยพี่น้องเด้อศิวดลอยู่กรุงเทพกะอยู่แต่ห้องนะครับไม่ได้ออกไปใส่ <sighs> เมื่อยแห้งพี่น้องตอนนี้ รถไฟกำลังมานะครับรถไฟกำลังมา สิหอบของอุญุอัญญะจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้อยู่บน รถไฟฟ้านะครับ เมื่อยแห้งพี่น้อง <laughs> เพื่อให้ทันเพื่อให้ท่านกลับบ้าน รถรอบ บ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกา อันนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ขณะนี้รถไฟฟ้ากำลัง กำลังมาฮอดสถานี อีกสถานีหนึ่งก็สิฮอดนะครับ เรารอรถไฟฟ้า นะครับแต่ขนาดรอนี่กับสองสามชั่วโมงหาชั่วโมงเลยเอ้ยหานาทีเลยเด้อพี่น้อง รถไฟกำลังสิมาครับ ซึ่งการนั่งอันนี้จะเร็วที่สุดนะครับเพราะเรา นั่งนี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวว่าสิไปต่อ เอ่อ สิไปต่อแท็กซี่ นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถึง อ่า ปลายทางหมอชิตนะครับก็สิไปต่อรถนะพี่น้อง เร็วอยู่นะครับ ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นแท็กซี่ก็คือสิ ก็คือสิ เอ่อ บ่ทันนะครับ คิดว่าน่าจะทันนะครับ บ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องว่าสิฮอดบ่นะครับ แป๊บนึงเด้อพี่น้องนะครับ เลี้ยวมากเลยพี่น้อง เลี้ยวลิตีมากเลยนะครับ เสียงดังก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อแป๊บนึงนะครับ เรากำลังจะถึงแล้วนะครับ ตอนแรกถ้าไปลงอ่า อ่า สถานีกำแพงเพชรเราต้องไปรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ้ย เราต้องไปรถไฟใต้ดินนะครับ แต่ว่ารถไฟใต้ดินนะว่าบ่รู้ว่ามันขึ้นอยู่หม้องใดก็มีหม้องขึ้นอยู่หม้องเดียวก็คือ เอ่อ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรง เอ่อ เอ่อ <laughs> รถไฟฟ้านะครับ ข้างบนนะครับ ว่าสิว่าอาจสิเว้าผิดเว้าถูกแหน่เด้อพี่น้องตื่นเต้นแบบกลัวไม่ทันเวลานะครับ
หมอชิต
ฟังใดเนาะบัดนี้เนาะ ถึงแล้วนะครับ ตื่นเต้นยิ่งกว่านั่งเครื่องอีกพี่น้อง อันนี้เขาลงฝั่งไหนเนี่ย อืม ออกฝั่งไหนเนาะเดี๋ยวนะ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องด้วย มีแท็กซี่ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เหนื่อยมากเลย เขาจะรับคนมานอเนี่ย จะรับคนไหม อันนี้ไปไหม หรือไปเนี่ยก็ได้เดี๋ยวสด ไปหมอชิดครับ
ไปรถตู้รถทัวร์ครับ
เอารถทัวร์ชั้นสอง ไหนนะ <laughs> กลัวไม่ทัน เป็นมอไซค์นะครับตอนนี้ พี่น้องครับเมื่อกี้ลืมถ่ายให้เบิ่ง เสร็จพอดีนะครับได้รอบบ่ายโมงตรงเป๊ะนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ นะครับ สุดทางลงอยู่ขวามือรอบบ่ายโมง อืม ทันพอดีทันพอดี <coughs> ถึงบ้านก็ประมาณถึงสารคามประมาณสามทุ่มนะครับแล้วก็ นั่งรถกลับบ้านก็สิ ค่ำจักหน่อยนะครับ ตรงไหนเนาะนครชัยแอร์ รุ่งประเสริฐนะครับ ช่องที่เท่าไหร่ <coughs> พี่น้องเราลืมถามข้าเจ้า ช่องที่เท่าไหร่อ่ะ ลงประเสริฐอยู่นี่ไง โอ้ช่องที่หนึ่งอยู่ไกลมากเลยครับ รถออกบ่ายโมงนะครับ เขาทำไมบอกว่าลงมาแล้วอยู่ขวามือ มันต้องลงมาแล้วอยู่ซ้ายมือสิ อยู่ประทับรถบ้า บ่ายโมงนะครับ
มีวัดไข้ด้วย นี่ลาอันนี้มาทางล่างนะล่ะเอาวัดไข้ไปเลยแปดดีนะ
ครับ
นี่แหละลูกค้าก็ save ตัวเองน่าดูเลยเหมือนกัน
<laughs>
เจ็ดเอนะคะขึ้นไปเลยค่ะสวยไป
ขอบคุณครับ
แปดดีลงสารคาม
กับกระเป๋านี่
เอาไปข้างล่างหรือข้างบน
ถ้าข้าง
เจ็ดเอ
เจ็ด เอ ครับข้าง ครับผม
หันหลังมาถ้าเอาไว้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดดี แปดดี แปดดี
ขอบคุณครับ อ่ะได้ก่อนครับ โอเค ใช่แล้วพี่น้อง ตรงไหนล่ะแม่
เอาอย่างได้หลบสารคาม สารคามเรียกมันได้ตั้งเลยได้ลาอู้นะ ลาเราขึ้นได้บ้างนะแต่อยู่ ตั้งให้โดนนะลาขึ้นมาได้ใจเออ
เป็นรถนะครับ แป๊บนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเอตรงไหน ขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้อง ตัวลักทุเลจังหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวฮอดบ้าน เดี๋ยวสิอัดคลิป ให้เบิ่ง คลิปนี้ทั้ง ม่วนทั้งเมื่อยนะครับจั่งใดก็ฝาก พี่น้องฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฮอดบ้านหรือฮอดสารคาม หรือจุดพักรถ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตลง ถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวนั่งรอนะครับ บ๊ายบาย นี่มีบริการดีนะครับ มีการฉีดเมื่อกี้นะครับ ที่คุณลุงพนักงานมาฉีด ฉีดอัน ฆ่าเชื้อนะครับ อยู่บนรถนะครับ ถือว่าบริการดีนะครับ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ก่อนขึ้นรถก็ต้องมีการวัดไข้ นะครับ พี่น้อง แล้วพอขึ้นรถมาเสร็จก็เพิ่นก็มาฉีดสเปรย์ ฆ่าเชื้ออีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไป เบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับ ว่าถึงบ้านแล้วจะถึงเวลาจักโมงเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ